เด้เด้ googleadsense เป็นสิ่งที่หลายๆคนรอคอย ผู้ใดที่เฮ็ด YouTube ต้องรอคอยตัวนี้ ดีใจที่ได้รับเสียที รอเนาะเขาส่งมาวันที่ สามสิบ ธันวาคม เฮาได้วันที่ สิบสอง ก็ภายใน สอง อาทิตย์ ภายใน สอง อาทิตย์ที่เขาบอก ตามนั้น เขาบอกว่าจะได้รับภายใน สอง อาทิตย์ถึง สี่ อาทิตย์ อันนี้ สอง อาทิตย์ได้รับ ก็กังวลเล็กน้อยเนาะว่าเฮาที่ประสบปัญหาอีหยังบ่ เพราะว่าเห็นหลายๆคนก็ ก็มีปัญหาในการรับคือกันเนาะ เออ บางคนรอ รอแล้วรออีกก็บ่ถึงจักเที่ย แต่ของเฮานี่ที่อยู่แน่นอนเนาะ ที่อยู่แน่นอน ที่อยู่แน่นอนมันก็เลยบ่ บ่มีปัญหา ดีใจ อยากจะขอบคุณทุกๆคนเนาะที่สนับสนุนที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรกัน ขอบคุณหลายๆ ที่เฮ็ดให้มีมื้อนี้ ในเมื่อ เอ่อ ในเมื่อ Google ให้โอกาสเฮาเฮ็ดตรงนี้ เฮาก็ต้องเดินหน้าต่อไป เฮ็ดมันให้ดีที่สุด ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ลองลุยเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดต่อไป ลองลุยลองสู้เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ในเมื่อเขาให้เฮา ในเมื่อ Google ให้โอกาสเฮาแล้ว เฮาก็ต้องลองเฮ็ดเบิ่ง ลองเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปให้ถึงที่สุด อยากจะขอบคุณทุกๆคนทุกกำลังใจ ทุกพันธมิตร ทุกกัลยาณมิตร ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาติดตาม เข้ามา Subscribe เข้ามา เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยทุกๆคนเนาะ เราอยากจะขอบคุณ Google นำที่มอบโอกาสงานนี้ให้เฮ็ด แล้วก็อยากจะลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ อยากจะลองเฮ็ดให้ดีที่สุด ในเมื่อเขาให้โอกาสเฮาเฮ็ดตรงนี้แล้ว เฮาก็ต้องเดินหน้าต่อไป ลุยต่อไป จะหยุดมันก็บ่แม่นเนาะ ในเมื่อเฮามีโอกาสแล้ว เฮาได้โอกาสแล้ว ลองลุยเบิ่งพี่น้อง เดินหน้าต่อไป เฮ็ดตามกำลังเฮา เฮ็ดตามความสามารถของเฮา ขอบคุณทุกๆคนหลายๆ การได้พินตัวนี้มันก็บ่แม่นความสำเร็จทั้งหมดเนาะ มันเป็นความสำเร็จเริ่มต้นของเฮา แต่ความสำเร็จทั้งหมดมันก็อยู่ในอนาคตว่าเฮาจะเฮ็ดมันไปได้ขนาดใด เดินต่อไปได้ขนาดใด จะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ ทุกพันธมิตร ทุกกัลยาณมิตรที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาติดตาม เข้ามาแสดงความคิดเห็น เป็นพี่เป็นน้องลุงป้าน้าอากันเนาะ อยู่นำกันไปโดนๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆคน และอยากจะขอบคุณ Google ที่ให้โอกาสเฮาเข้ามาในตรงจุดนี้เนาะ สิเฮ็ดให้ดีที่สุด แล้วก็จะเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปในเมื่อเขาให้โอกาสเฮาแล้ว ลองเบิ่ง จะลองเบิ่งพี่น้อง ลองลุยจากตั้ง เนาะหนาวหนาวมื้อเนี่ยทั้งลมทั้งหนาวพี่น้อง ลมแฮงนำหนาวน้ำหนาวแฮงหนาว บ้านผู้ใดหนาวเนี่ย หนาวอีหลีเดี๋ยวพอแค่นี้เนาะฟ้าวไปใส่รหัสก่อนจังใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตาทอมยายมานำเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ